อ่าโมเมนต์รถสร้างสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูนะครับผมเจ้าคันนี้นะครับ ดีลูกค้าสั่งแล้วก็เพิ่งทำเสร็จ เราก็เตรียมจะจัดส่งนะครับผมวันนี้ว่าประกอบเสร็จนะครับเป็นวันแรกนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้สีม่วงซิ่งนะครับผมเครื่องยนต์ หกจุดห้า แรงล้อขอบหกนะครับเป็นยางเรียบนะครับผม อันนี้ราคาพร้อมขับเลย มีเพื่อนๆถามมาครับผมว่า ราคาพร้อมขับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะแจ้งราคานะครับพร้อมขับอยู่ที่ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น บาทเป็นล้อขอบหกนะครับผมดิสหน้าจะ ตัวนี้จะไม่มีดิสหน้านะครับผม จะเป็นดิสหลังตัวเดียวนะครับผม ได้แบบนี้เลยนะครับผมราคา สามหมื่น บาท ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ครับผม เราจะพ่นสีรองพื้นให้แล้วก็สีจริงนะครับแล้วก็แลกเกอร์เคลือบเงาด้วยนะครับผมทั้งหมดสามชั้นเลยนะครับผม ก็ให้ดูนะครับผม ประมาณนี้ครับผม สามหมื่น บาท สำหรับโครงเข็นนะครับโครงเข็นโครงเข็นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไม่ทำสีนะครับ โครงเข็นก็จะมีล้อมีอะไรครบทุกอย่างยกเว้นเครื่องนะครับผม ได้ครบทุกอย่างแต่ยกเว้นเครื่องกับคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดทำสีรองพื้นก็อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับผม อ่ามันจะต้องขัดนะครับผมขัดแล้วก็พ่นสีรองพื้นจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับราคา สามหมื่น ที่ที่พร้อมขับก็ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับส่วนใหญ่ก็ลูกค้าต้องมารับเองนะครับผมถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับเองเราจะไปจัดส่งให้ถึงที่นะครับแต่มีค่าบริการนะครับผมค่าบริการแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากันนะครับผมอยู่ที่ใกล้ไกลนะครับสามารถ ทักมาแล้วก็ส่ง location มาให้เราเช็คได้ครับผมค่าขนส่งเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มีคิวต่อคิวก็ประมาณ หกถึงเจ็ด คิวนะครับผมถ้าลูกค้าจะสั่งก็ต้องรอนะครับผม เพราะช่างก็ทำคนเดียวครับผม ค่อนข้างที่ต้องใช้เวลานิดนึง
ตัวนี้ราคาพร้อมขับอยู่ที่
วิธีการสั่งซื้อนะครับลูกค้าก็จะต้องมัดจำก่อนนะครับ
ก็
จำนวนรถอย่างสมมติคันนี้
ยาง
สามหมื่น บาทลูกค้ามัดจำประมาณแปดพัน
นะครับ
เก้าพัน บาทนะครับมัดจำเพื่อผมจะสั่งอุปกรณ์อะไรมานะครับผมแล้วก็ทำโครงรอไว้
เก้าพันบาทไม่มีเครื่อง พร้อมแล้ว
พอโครงมาปุ๊บผมก็ติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็ทำสีเสร็จปุ๊บแล้วผมจะแจ้งนะครับผมว่าให้ลูกค้าโอนส่วนที่เหลือมาแล้วก็เราก็จัดส่งของให้นะครับผม
ครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็
หรือว่าลูกค้ามารับเองหรือว่าเราจะเราให้เราไปส่งนะครับผม
ร้านของผมนะครับ
ก็ขอฝากด้วยนะครับผมที่ช่องโมเมรถสร้างนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกด
เฟซ ไว้ให้ นะครับ
Subscribe นะครับเพื่อท่านจะได้ไม่ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของเรานะครับผมเราจะอัปเดตกันทุกวันนะครับผม
ลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ขอขอบคุณนะครับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แล้ว โอเค วันนี้โมเมรถสร้างไปแล้วครับ
ให้นะครับ
สวัสดีครับ ขอฝากเบอร์โทรนิดนึงครับ ศูนย์ แปด แปดสอง
ครับ
เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ